สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นความเข้มข้นตัวที่3นะคะตัวสุดท้ายแล้วนะการบอกความเข้มข้นของสารละลายตัวนี้เป็นความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลนะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือร้อยละโดยมวลต่อมวล ร้อยละโดยมวลต่อมวลนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าร้อยละโดยมวลต่อมวลเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ตัวร้อยละโดยมวลนะคะหรือว่าร้อยละโดยมวลต่อมวลมันคือการบอกปริมาณตัวละลายที่เป็นกรัมในสารละลาย100กรัมนะคะ กรัมเนาะก็คือตัว G นะ ถ้าหน่วยที่ใหญ่ขึ้นมาก็คือกิโลกรัม มวลนะคะมวลตัวนี้ได้มาจากการชั่งนะคะก็จะมีหน่วยเป็นกรัมหรือว่ากิโลกรัมนะสามารถใช้ได้กับของแข็งกับของเหลวนะคะ ตัวนี้ถ้า มวลของตัวละลายนะมีหน่วยเป็นกรัมนะคะตัว มวลของสารละลายก็ต้องมีหน่วยเป็นกรัมเหมือนกันนะมันก็คู่กันแต่ถ้ามีหน่วยเป็นกิโลกรัมดังนั้นมวลของสารละลายก็จะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมเหมือนกันนะคะ ทีนี้เราจะมาเขียนสูตรนะคะให้มันสั้นลงร้อยละโดยมวลนะคะหรือร้อยละโดยมวลต่อมวลเนาะก็คือเปอร์เซ็นต์ M ต่อ M นะคะหาได้จากมวลของตัวละลายหารด้วยมวลของสารละลายนะคะบนกับล่างเป็นมวลเหมือนกันดังนั้นเราก็ต้องมีตัวห้อยใช่ไหมด้านบนก็คือมวลของตัวละลายนะคะตลลด้านล่างมวลของสารละลายสลลค่ะแล้วก็คูณ100อันนี้ก็คือสูตรที่เราจะใช้นะคะ เขียนให้มันสั้นลง โอเคเราไปดูตัวอย่างโจทย์กันเลย ตัวอย่างโจทย์นะคะเป็นตัวอย่างที่4นะอยู่ในหน้า38นะคะ โจทย์บอกว่าสารละลายชนิดหนึ่งมีมวล25กรัม อันนี้ให้มวลของสารละลายมานะคะมีกรดไฮโดรคลอริกละลายอยู่3กรัม มันคือสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนั่นเองนะถามว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเนี้ยมีความเข้มข้นเท่าใดในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อมวลค่ะเราก็มาวิเคราะห์โจทย์กัน จากโจทย์รู้อะไรบ้าง วิธีทำจากโจทย์รู้อะไรบ้างนะคะ มาดูนะคะเขาบอกว่าสารละลาย มีมวล นั่นก็คือ M ของสารละลายนั่นเองนะคะ25กรัมค่ะ แล้วก็ให้กรดไฮโดรคลอริกมานะคะว่ามันละลายอยู่แสดงว่ามันคือตัวละลายนะ3กรัมกรัมคือหน่วยของมวลค่ะ M ตลลเท่ากับ3กรัม โจทย์ถามว่ากรดสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเนี้ยมีความเข้มข้นเท่าใด ในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อมวลถามหาเปอร์เซ็นต์ m ต่อ m ค่ะว่าเท่ากับเท่าไหร่ ขั้นตอนต่อไปจากสูตรนะคะเปอร์เซ็นต์ m ต่อ m เท่ากับ m ตลลหารด้วย m สลลค่ะ แล้วก็คูณ 100อันนี้คือสูตรนั่นเอง ต่อไปก็ทำการแทนค่า m เปอร์เซ็นต์ m ต่อ m นะคะ ยังไม่รู้ค่าเนาะติดไว้ แล้วก็ m ตลลรู้ว่าเป็น 3 นะคะ หารด้วย m สลลเป็น 25 ค่ะ คูณ 100ดังนั้นเราก็หาค่าออกมานะ 3 คูณ 100 ได้ 300 นะคะ 300 หาร 25 คำตอบตัวนี้คือ 12 จากนั้นเราก็มาตอบเป็นประโยคนะคะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริก นี้มีความเข้มข้น ร้อยละ 12 โดยมวล โอเค ตอบเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็หาความเข้มข้นเฉยๆนะ ก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเกินไป นะคะ นักเรียนก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ ทีนี้ฝึกนะคะ ฝึกทำตรวจสอบความเข้าใจตัวเองว่าตัวเองสามารถทำได้ไหมนะคะ โดยการทำโจทย์ชวนคิดหน้า 39 นะคะ มีอยู่ 1 ข้อ ตัวนี้ก็หาความเข้มข้นเหมือนกันนะคะ เข้มข้นร้อยละโดยมวลนั่นเองเนาะ ทีนี้ พอนักเรียนทำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตรวจสอบว่าตัวเองทำถูกไหมเข้าใจไหม ถ้า อยากทำโจทย์เพิ่มเติมนะคะ นักเรียนสามารถทำได้นะ ในแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ เรามีแบบฝึกหัดท้ายบทหน้า 43 นะ นักเรียนก็ฝึกทำได้นะ ซึ่งมิสก็พาทำไปบ้างแล้วนะคะ ก็สามารถไปฝึกทำอีกรอบได้นะ เพื่อความแม่นยำมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ มีอะไรสอบถามได้ใน Facebook ค่ะ สวัสดีค่ะ